สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูพี่แอ้วในวันที่2นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องประเภทของสีให้เด็กๆได้รู้กันนะคะ ว่าสีมีกี่ประเภท มีอะไรบ้าง เราไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ สีจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะคะเด็กๆ 1. สีที่มาจากธรรมชาติค่ะ และ 2 สีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ สีที่มาจากธรรมชาติจะมีอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลยค่ะ 1. รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำก็จะมีทั้งหมด7สีนะคะ คือสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีคราม สีฟ้า และก็สีม่วงค่ะเด็กๆและต่อไปก็สีของต้นไม้ค่ะ และสีของดอกไม้ก็เป็นสีที่มาจากธรรมชาติเช่นกันนะคะเด็กๆ 2. สีที่มนุษย์สร้างขึ้น ที่เด็กๆเห็นได้ชัดเจนก็จะเป็นสีเทียนที่เด็กๆใช้ระบายสีอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ และก็ยังมีสีไม้ และก็สีน้ำค่ะ และสีก็จะมีแม่สี3สีด้วยกันนะคะเด็กๆ 1. สีน้ำเงินค่ะ 2. สีแดง และ 3 สีเหลืองค่ะ แม่สีคือสีหลักๆที่เราสามารถนำมาผสมกัน แล้วจะแปลเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งได้นะคะเด็กๆ ครูจะยกตัวอย่างเช่น สีเหลืองบวกกับสีแดงก็จะกลายเป็นสีส้มค่ะ และสีฟ้าบวกกับสีเหลืองก็จะกลายเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ เริ่มจะสนุกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเด็กๆอยากจะรู้หลักการผสมสีให้มากกว่านี้ เด็กๆก็ลองผสมสีด้วยตัวเองเลยนะคะ แต่อย่าลืมให้คุณแม่คุณพ่อช่วยเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ พรุ่งนี้คุณครูจะมีอะไรมาฝากเด็กๆนั้น รอชมกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ